เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับคันนี้ Mitsubishi Lancer ครับ ปี สองพันสาม ราคาแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง Mitsubishi Cedia ครับ หนึ่งจุดหก GLXi เครื่องดีเกียร์ดีครับ เป็นโฉม MC แล้วนะครับ รถบ้านสภาพดีพร้อมใช้งานได้เลย เครื่องสดๆ ไม่เคยแก๊ส รถปี สองพันสาม ครับ แม็กสวยยางดอกหนา สีสันเงางามรอบคันโดยรวมแล้วพร้อมใช้กันอีกยาวๆครับ สีสวยเดิมโรงงานเลย ภายในสะอาดเบาะเดิมๆชุดสเกิร์ตล่างรอบคันครับ มีสปอยเลอร์ให้ด้วย แต่งหล่อครับ สวยๆ พร้อมใช้งาน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยสภาพดีให้เลือกใช้กันประจำ แต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ครับ ประหยัดอัตราเร่งดี เกียร์ธรรมดา ทนทานหายห่วง ช่วงล่างแน่น เพลาขับไม่ดัง เลี้ยวไม่ดัง แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ กุญแจรีโมท ประตูเซ็นทรัลล็อกครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วย ไฟท้ายรมดำ มีเครื่องเสียง เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ล้อแม็กขอบ สิบห้า หล่อๆครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลย ใครหารถใช้งานอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ห้องโดยสารก็สะอาดตามนี้ครับ สวยงามเดิมๆไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรมเบาะผ้าไม่ขาด ระบบไฟส่องสว่างติดครบนี่นะครับ ไปเก็บซอกหลืบเดิมๆหน้าเดิมท้ายเดิมอ่างยางอะไหล่ยางอะไหล่มีให้ คานหน้าเรียบๆเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีรอยชน ห้องโดยสารสะอาดสะอ้าน ท่านใดสนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ